เอาละครับจับได้คล้องได้ครับตีเข่าซ้ายครับโลโบ เป็นฝรั่งที่เป็นมวยเข่านะครับทำไปแล้วโอ้เจอศอกของพันพยัคฆ์ ดึงมาแล้วก็สี่ของพันพยัคฆ์ ฮุกซ้ายครับ ของก็ตีครับ เชือกไม่เอาครับ ขวางอนวมเป็นจมูกครับ ถีบเอาไว้ครับพันพยัคฆ์ศอกซ้ายครับ
พยายามจะใช้ศอกสู้ครับ อู้แต่โลโบยกนี้ก็เดินลุยเลยครับลุยถึงล้อเอาโดนศอก หักลงมานี่ครับโอ้ยความแข็งแรงความใหญ่ของโลพันพยัคฆ์จะต้านไหวหรือเปล่าครับสามศอกซ้าย ต้องสู้ด้วยของมีคมนะครับพันพยัคฆ์
แม่ต่อยหมัด 1-2 ครับ โอ้ดูครับดูฮะมีลูกบิดมีลูกพันพยัคฆ์ต้องปรับเกมแล้วล่ะครับคือตอนนี้แม่ต้องมีอาวุธลับอาวุธเสริมหน่อยฮะ เนี่ยครับ ไม่หมัดก็ต้องศอกครับโดยเฉพาะการเดินเข้ามาตีเข่าของโลโบพันพยัคฆ์ต้องมีศอกครับ โอ้ดูครับตีซ้ายครับ แหม จะดูครับว่าจะหายใจทันหรือเปล่าคุณพิเชษ
โอ้โห ดูครับตอนนี้พันพยัคฆ์ หมดแรงต้านแล้วครับโอ้โห โลโบนี่มาโหดจริงๆครับ ก็เดินจามศอกเลยครับนี่ครับต่อยท้องด้วย พันพยัคฆ์พยายามจะฮึดสู้ขึ้นมาโอ้โดนหมัดอีกทีนึงแหมมีโอกาสถึงน็อกแล้วครับถ้าอย่างนี้ ต้านไม่ไหวครับโอ้โหโลโบโหดจริงๆครับโอ้ยแกดูครับ หมดครับหมดจริงๆครับพันพยัคฆ์ ตี
โอ้ยืนด้วยหัวใจจริงๆครับเนี่ยครับโดนเยอะมากครับโดนศอกขวาครับศอกขวาครับแล้วก็ศอกขวาครับไม่ไหวแล้วครับ โอ้โดนหนักจริงๆครับ โดนหนักจริงๆครับ พันพยัคฆ์32 วินาทีครับในยกที่3ครับโลโบภูเก็ตไฟท์คลับครับเอาชนะเทคนิคน็อคเอาท์พันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ เนี่ยครับทั้งเข่าทั้งศอก มีครบเลยครับ ก็ยินดีกับ
ครับออกแข้งขวา มีขวาล่างครับจอมพิฆาตเล็ก ขยับแล้วสลับแข้งขวาคืนมั่งเข้าแข้งขวาไปครับเอาละตอนนี้เกมเปิดเต็มที่แล้วครับยัดขวา ขวางหน้าไว้ฟันศอกบูแล้วครับบูแล้วครับพยัคฆ์ศรีขอน
เอาละครับชวนทะเลาะบ้างแล้วครับ จะสับศอกขวาครับ ยัดขวา เดินต่อครับขยับเตะขวาสูงครับหมัด 1-2 ของพยัคฆ์ศรีขอนครับแทงเข่าขวามาครับเจอศอกซ้ายครับแม่ แทงขวาขวาคา เตะขวาครับคนจำเบ้าครับ
ขยับเดินครับตี โอ้ยเดินศอกซ้ายมาเอาแล้วครับ แหมนะครับ เอายัดขวาสวยสวยครับ พยัคฆ์สีขอนตีครับไงตอนนี้ตีระเบิดเลยครับตี สาดซ้ายทีหนึ่งจะเป็นการเล็กแก้ยังไงดีครับ
เตะซ้ายครับจอมพิฆาตเล็ก เตะหลุดครับเจอแข้งขวาครับเอาสับศอกซ้ายฮะ ยัดเข่าขวามาครับ
ขอนั้นเป็นฝ่ายเดินครับ ตี กงลงมาตีไม่
เตะขวาไปขวาโต้ครับเกี่ยวแล้วมันจะสับศอกสับศอกคืนถีบขวา เตะขวาครับโอ้ยเนี่ยครับเข่ากันแหลมนะครับนี่ครับแทงแต่ละครั้งนี่ สับศอกขวาครับ
ซ้ายไม่โดนครับโดนขวาโอ้ยลูกนี้ครับแข้งขวาหลังจอมพิฆาตเล็ก เตะด้วยแข้งเอาละครับวงในโอกาสของพยัคฆ์ศรีขอนมาแล้วครับ จะทำได้หรือเปล่าวงในโดนแข้งขวาแล้วครับโอ้ แข้งขวาหนักมากครับจอมพิฆาตเล็ก
เดินเข้าไปครับเตะขวาเจอเข่าขวาโต้ครับ เอาสับศอกซ้ายโอ้ยศอกซ้ายครับ ได้ลุ้นได้เชียร์ครับแบบ
ต้องมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารธนชาตินะครับ1686 121042นะครับ
จอมพิฆาตเล็กเตะขวาเอาไว้ครับสับศอกนี่ครับมีสับมีเสียบเข่าขวาครับ มันต้องตีให้แม่นนะครับแม่สับศอกไม่ถึงครับหมัดขวาครับแทงเข่าขวา <laughs> เดินเดินหยุดหยุดซะแล้วครับเดินเดินหยุดหยุดแม่สับศอกตีเข่าครับ เข่าขวาบวกหมัดเจอศอกซ้ายครับ
นะครับพยายามจะบอกให้เดินครับ ให้เจ้าพิฆาตเล็กเป็นฝ่ายเดินบ้างครับแล้วตัวเองทำไงควักแข้งขวาไม่ได้ แม่ มาชกทรงรับ
เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าครับ คือจะบอกไม่สู้ก็ไม่ใช่นะ เตะขวาเตะ
มาเป็นพักๆโอ้ยโอ
สับศอกซ้ายตี้เข่าขวาครับ
ยสะดุ้ง
เนี่ย
แต่ว่ากรรมการก็จ้องอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพยัคฆ์สีขาวกันนานๆก็จะมีขึ้นสักทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวถอยเดี๋ยวออกอาการยอมเดี๋ยวออกอาการจะสู้ขึ้นมาครับ ดูครับ โดนแฟนมวยทีมงานต่อว่าไปเยอะครับนะ
เป็นแสนนะคุณพิเชษ
โอ้
มีอาชีพเป็นแสนเลยนะครับ ต้องกัดฟันหน่อยแหละครับ ถ้าเกิดเงินแสนมันหายากก็ต้องกัดฟันสู้หน่อยครับ เอายัดขวาครับแม่ยัดซ้ายครับ เตะซ้ายครับจอมพิฆาตเล็กสับศอกซ้ายครับตีเข่า โอ้แก
สู้เป็นพักๆครับ อย่างนี้ แฟนมวยก็ต่อว่ากันเสียงขรมแล้วครับอ้าว
ยกที่5 เอาละครับ แล้วก็ชูมือไปที่ Jompikatlek ศิษย์เชฟบุญธรรม